ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าชื่นชมยินดีที่ประสงค์นิกรคนหนึ่งสามารถที่จะทำถวายพ่อหลวงของเรานะคะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆแล้วมีมากมายที่ทำให้ประสงค์นิกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและพระบุญญาบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่ทำให้คนไทยมีโอกาสได้รับการรักษามะเร็งฟรีด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากจีนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณเช่นกันเราจะไปติดตามบรรยากาศนี้นะคะแล้วก็รายละเอียดกับคุณพรเทพสิงหกุลกันค่ะ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลฟูด้าแห่งนี้นะครับเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางรับรักษาผู้ป่วยเฉพาะโรคมะเร็งเท่านั้นครับคนไทยหลายครอบครัวก็ได้มาฝากชีวิตไว้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยความหวังที่ต้องการให้คนที่รักหายขาดจากโรคมะเร็งครับ
และผู้ป่วยโรคมะเร็งชาวไทยมากมายหลายคน ก็มารักษาตัวฝากชีวิตที่เหลืออยู่ไว้กับโรงพยาบาลแห่งนี้ รวมถึงคุณตาผู้นี้ป่วยด้วยโรคมะเร็งตับอ่อน กว่าจะรู้ตัวว่าถูกมะเร็งคุกคาม ก็ลุกลามจนถึงระยะสุดท้าย ด้วยอายุสูงวัยถึง 74 ปี และแพทย์ที่เมืองไทยบอกว่าหมดหนทางรักษา สิทธิชัย สิทธิหวังเจริญ ลูกชายคนเดียวนั่งเฝ้ารอการผ่าตัดของพ่ออย่างมีความหวัง หลังจากได้รับคัดเลือกจากโรงพยาบาลฟูด้าให้รับการผ่าตัดรักษามะเร็งฟรีในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคม
ก็ของคุณพ่อผมเนี่ยจากที่ท่านป่วยค่อนข้างจะเจ็บนะครับแต่หลังจากการได้รับการรักษาเนี่ย ท่านมีความสุขภาพท่านดีขึ้นแข็งแรงขึ้น ผมคิดว่าถ้าประชาชนที่ได้โอกาส ได้ร่วมโครงการอันนี้ผมคิดว่าจะมีความหวังกลับไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนเดิมมีร่างกายที่กลับไปแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ
แพทย์ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงเศษผ่าตัดด้วยความเย็น โดยนำเข็มเย็นอุณหภูมิลบ 150 องศาเซลเซียส ฉีดอาร์กอนเข้าไปในจุดที่มีเซลล์มะเร็งฝังตัว เพื่อให้เซลล์มะเร็งเกาะกลุ่มเป็นน้ำแข็ง จากนั้นใช้ฮีเลียมที่เป็นความร้อน ฉีดเข้าไปสลายเซลล์มะเร็งทั้งก้อนให้หมดไป
那么用这个方法，不论它是化疗不敏感的细胞，还是放疗效果不好的细胞，都可以通过这个物理的低温冷冻把它冻死。所以说，肿瘤不管它对化疗、放疗怎么没有效果，我们都可以把这个肿瘤消灭掉。
ก่อนหน้านี้มีคนไทยกว่า 10 คนที่ป่วยโรคมะเร็งเข้ารับการรักษาฟรีในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกัน ตอนนี้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น และอยู่เป็นประจักษ์พยานความสัมพันธ์ไทยจีน กระชับเกี่ยวแน่นด้วยความตั้งใจดี ที่จะร่วมเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของไทย ในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม